จ้า ค่ะอืม จ้าเอ๋ ไอวะ ไอริน ไอวะ ไอรินอยู่ไหน จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ อ้าวไอวาอยู่นี่ไอรินอยู่นี่ ค่ะค่ะ ไอวาตาพรอยู่นี่ลูก มาเล่นกับไอรินมาเร็ว มาเร็ว ฮะ เนาะรินเนาะ ชวนไอวามาเล่นสิลูก ชวนไอวามาเล่นกับตานี่มาเร็ว เท้าใครเท้าใครเท้าใคร <laughs> ฮะ เท้าใคร นี่เท้าใคร เท้าใครเอ่ย ว่าจ้า ลินจ้า ไอว่ามาแล้วไอว่ามาแล้ว ใครจะตากผ้าช่วยตา หืม ใครจะตากผ้าช่วยตา ตานั่งรอตากผ้าอยู่เนี่ย หืม อืมเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกันนะคะ พี่น้องกันต้องเล่นด้วยกันอืมหมุนนี่ลูกนี่นี่หมุนหมุนหมุน นี่หมุน นี่ใช้มือหมุน ไอวาไอรินก็หมุนได้นี่ นี่นี่ แป๊บอืม เอามือหมุนสิลูกนี่ก็หมุนนี่ก็ได้นี่ ไอรินก็หมุนนี่ก็ได้นี่ลูก <coughs> อืม ตาต้องอุ้มได้ทีละคน อุ้มสองคนไม่ได้ ค่ะ ค่ะอันนี้เอาหมุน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  จิ้ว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 นี่ของวานี่ เอาเปิดเสียงก็ได้ นาน เอาฐานจะหมดแล้ว เอาเพลงใหม่เพลงใหม่ ฐานว่าจะหมดแล้วเนี่ย นี่ไงลินลูก <coughs> อืมเนี่ย ลินว่าเป็นไรเนี่ย ปอบไอปอบปอบไอวาสิ ไอวาจะร้องนะ ฮึฮึ นี่ไงคะลินอยู่นี่ลินไอลินก็อยู่นี่ เปลี่ยนไหมคนละคันไหม คนละคันไหมคะ หือ คนละคันไหมคะ นี่ของวาก็หมุนได้นี่ลูกเนี่ย <coughs> ไอวาก็หมุนได้นี่ไง ติ้ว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  เออจ้านี่ของนินก็หมุนได้นี่ไง เออใช้มือหมุนที่ลูกนั่นแหละค่ะนั่นแหละนั่นแหละ หมุนสิก้านี่ไงจิ้ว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  บึ้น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 อ้าวใครบึ้นบึ้นได้วะบึ้นบึ้น บึ้นบรึนไอรินบรึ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 น ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะไอรินตบมือแปะแปะไอวาตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ <laughs> ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะแล้ว ว่าจ้า ลินจ้า